หลายคนคงเคยเจอปัญหา และคำถามในการเลือกซื้อปั๊ม เพื่อระบายน้ำท่วมขัง ว่าต้องซื้อปั๊มแบบไหนดี ระหว่างปั๊มดูดน้ำหรือปั๊มดูดโคลน เพราะน้ำท่วมไม่ได้มาแค่น้ำ เราเลือกไม่ได้ว่าน้ำที่จะท่วมนั้น เป็นน้ำสกปรกธรรมดา หรือเป็นน้ำที่มีเศษดินโคลนผสมมาด้วย ถ้าเราเลือกซื้อปั๊มแบบดูดน้ำแล้ว โคลนที่มากับน้ำก็อาจจะเข้าไปติดในตัวปั๊มทำให้ปั๊มเสียหายได้ หรือถ้าเราซื้อปั๊มแบบดูดโคลนก็มีปัญหาเศษใบไม้หลุดเข้าไปติดในตัวปั๊มได้อีก แล้วเราควรเลือกซื้อปั๊มแบบไหน ให้เหมาะสมกับการใช้งานดี เพราะซุปเปอร์ปั๊มเข้าใจในปัญหาเหล่านี้ จึงได้ทำการออกแบบปั๊มน้ำรุ่น SSPV Series มาเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ต้องการสูบระบายน้ำ เช่นน้ำท่วมขัง น้ำทิ้ง น้ำที่บางครั้งมีลักษณะเป็นโคลนเลน หรือมีเศษวัสดุขนาดใหญ่ เช่นน้ำท่วมบริเวณสวนนอกตัวบ้าน หรือบางครั้งต้องการสูบลดระดับน้ำ โดยแช่ปั๊มไว้ในท่อระบายน้ำ ซึ่งอาจจะเจอเศษใบไม้เข้าไปอุดตันในตัวปั๊มได้ โจทย์แรกของเราคือการเร่งระบายน้ำ ทีมวิศวกรของซุปเปอร์ปั๊มเริ่มจากการออกแบบให้ปั๊มมีอัตราการไหลสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ ลิตรต่อนาที ในรุ่นครึ่งแรงม้า ซึ่งอัตราการไหลนี้สูงกว่าไดโวดูดน้ำโดยทั่วไปตามท้องตลาด ทำให้สามารถสูบระบายน้ำได้เร็วกว่า รวมถึงใช้มอเตอร์ที่มีแรงบิดสูง พร้อมอุปกรณ์ป้องกันมอเตอร์ไหม้ภายใน ซึ่งช่วยตัดวงจรหากเกิดความร้อนสูง หรือเกิดกระแสไฟลัดวงจร และใช้ซีลกันรั่วแบบสองด้าน ที่มีความทนทานสูงกว่าซีลด้านเดียวถึงสองเท่า ในส่วนของโครงสร้าง เราใช้วัสดุสแตนเลสและพลาสติกเสริมใยแก้ว ทำให้ตัวปั๊มมีความแข็งแรงและมีน้ำหนักเบาเพียง แปด กิโลกรัม สามารถยกเคลื่อนย้ายได้สะดวก ยังทนต่อการกัดกร่อนได้ดีกว่าปั๊มไดโวที่ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมถึง สอง เท่า และออกแบบให้มีซีลยางขนาดใหญ่ ป้องกันน้ำเข้าตัวมอเตอร์ได้รอบทิศทาง ผ่านการทดสอบการรั่วซึมในขั้นตอนการผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาถึงโจทย์หลักๆของปั๊มน้ำรุ่นนี้ คือการออกแบบปั๊มให้เหมาะสำหรับดูดโคลนหรือน้ำที่สกปรกมากๆ โดยเราได้ออกแบบให้มีช่องว่างระหว่างใบพัดกับตัวปั๊มให้กว้างขึ้นกว่าเดิมถึง สาม เท่า เพื่อป้องกันการติดขัดของใบพัดจากสิ่งแปลกปลอมที่มากับน้ำ และยังช่วยลดการสึกหรอของใบพัดได้ดีกว่าไดโวโดยทั่วไปอีกด้วยค่ะ ซึ่งใบพัดนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการป้องกันน้ำเข้าไปในตัวมอเตอร์ ด้วยการถอดน็อตเพียง สาม ตัวเท่านั้น นอกจากนี้ยังออกแบบให้ตัวปั๊มมีตัวกรองเศษใบไม้ด้านล่าง ที่สามารถถอดออกได้ด้วยมือเปล่า ซึ่งตัวกรองนี้จะช่วยป้องกันเศษใบไม้ขนาดเล็ก ที่จะเข้าไปอุดตันในตัวปั๊ม จึงเหมาะสำหรับนำไปใช้สูบระบายน้ำท่วม หรือสูบลดระดับน้ำ โดยสามารถวางในท่อระบายน้ำได้เลยทันที โดยไม่ต้องกังวลว่าเศษใบไม้จะเข้าไปติดในตัวปั๊มเหมือนปั๊มดูดโคลนโดยทั่วไปที่ไม่มีตัวกรองติดมาด้วยค่ะ หรือถ้าอยากใช้ดูดโคลนหนักๆโดยตรง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ถอดตัวกรองออก ก็สามารถใช้เป็นปั๊มดูดโคลนได้เลยค่ะ และเมื่อถอดตัวกรองออกแล้ว ปั๊มรุ่นนี้จะยอมให้เศษวัสดุขนาดใหญ่ไม่เกิน สามสิบสาม มิลลิเมตรไหลผ่านได้ จึงสามารถดูดน้ำโคลนเลนที่มีเศษหินกรวดทรายเจือปนได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้เรายังนึกถึงปัญหาเรื่องการติดตั้งใช้งานปั๊มน้ำในที่แคบๆ เลยออกแบบให้ท่อออกสามารถปรับมุมได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้เองเลยว่า อยากให้สายยางส่งน้ำออกจากตัวปั๊มในทิศทางไหน เพื่อให้สะดวกกับการติดตั้งใช้งานในสถานที่ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ตามที่พูดมาโดยรวมๆแล้ว ปั๊มน้ำรุ่น SSPV Series ของ Super Pump ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการใช้งานได้ในหลากหลายกิจกรรม จึงเป็นปั๊มน้ำที่เหมาะมากๆ ที่จะเป็นตัวเลือกในอันดับแรกสำหรับนำมาใช้งานสูบระบายน้ำท่วมขัง ซึ่งเป็นน้ำสกปรกและน้ำที่มีลักษณะเป็นโคลนเลนค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามไปยังตัวแทนจำหน่ายซุปเปอร์ปั๊มใกล้บ้าน หรือสามารถสั่งผ่านร้านค้าออนไลน์ของตัวแทนจำหน่าย